เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Mogeko Castle เรื่องราวของแฮมผจญภัย อ่ะ หน้าโหลดเกมมันเขียนแบบนั้นจริงๆนะ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานจากผู้สร้างเกมวาดาโนฮาระแล้วก็ The Grey Garden นะครับ แต่ว่าแนวเกมเนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดหน่อย รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยจะมีความเลือดสาดแล้วก็มีความ dark มากกว่า แล้วก็เช่นกันกับ2เกมก่อนหน้านะครับ ผมเคยเล่นเกมนี้เอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 7 ปีที่แล้ว ซึ่งเกมเก่าๆเนี่ยก็อยากเอามารีใหม่นะครับ ก็มาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ผ่านมุมมองของผมในปี 2021 แต่ว่าระหว่างเล่นเนี่ยอาจจะลากยาวไปถึง 2022 เลยก็ได้ Happy New Year คำเตือน
注意。このゲームには、
เกมนี้
暴力シーンや、
มีเนื้อหาที่เปี่ยมไปด้วยความรุนแรง
グロテスクな表現が、ちょっとだけ含まれています。
รู้สึกว่าจะติดเรท
ご注意ください。
15 บวกด้วยนะครับ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำ นี่ เจ้าตัวเหลืองนี่คือโมเงโกะนะครับ เฮ้ย นอนไม่หลับอย่างนั้นเหรอ นี่ดื่มยาหรือยังล่ะ งั้นเหรอ ไม่เป็นไรนะ ฉันจะอยู่ข้างๆนี่เอง หวังว่าเธอเนี่ยจะหายดีไวๆนะ โอ้ รู้แล้ว วันนี้จะอ่านนิทานให้ฟังดีมาก เป็นเรื่องแบบไหนอย่างนั้นเหรอ มันเป็นเรื่องที่น่าสนุกมากๆ เศร้า รุนแรง และแถมยังลามกด้วย ก็ประมาณนั้นแหละนะ ฉันคิดว่าเธอต้องชอบแน่ๆเลย เอาล่ะ งั้นมาเริ่มกันเลย อ้อ จะว่าไปสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้เองเนี่ย ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะครับ ทางเพจ Whatever Zone เนี่ยเขาได้แปลเอาไว้ด้วย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีเด็กมัธยมคนหนึ่ง ชื่อของเธอก็คือ โยนากะ วันหนึ่ง เธอได้ขึ้นรถไฟ เปิดมามีกลิ่นอายของความสยองขวัญซะด้วย ผมต้องบอกทุกเกมเผื่อไว้ใช่ไหม อย่าสปอยเด็ดขาด ฉันต้องกลับบ้าน วันนี้น่ะ เป็นวันที่พี่ชายจะกลับมาที่บ้าน เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันต้องรีบกลับบ้าน มันผ่านมานานแล้วล่ะ ฉันคิดถึงเขาเหลือเกิน น้องดูง่วงๆนะครับ อ้าว มีลูกศรชี้บนหัว สอน Basic Control นะครับ มีพริกร่วงอยู่ด้วย หมายความว่าไง ได้รับ Red Pepper มีตัวละครแปลกๆตรงนี้ด้วยนะครับ ท่าทางเด่นมาก เขาตั้งใจทำสไปซ์เกินไปแล้ว น่าจะเป็นตัวละครสักอย่างของผู้สร้างเกมนะครับ ถ้าใครเป็น FC ก็อาจจะรู้จัก แบบเขามีพวกมังงะพวกอะไรออกมาด้วย แต่ว่าผมไม่ได้ตามขนาดนั้นนะ เด็กสาวที่ดวงตาไร้ชีวิต เกลียดรถไฟชะมัด ไม่ใช่ว่าเกลียดรถบัสด้วยเหรอ บัสเหรอ นั่นน่ะเลวร้ายสุดๆเลย แออัดชะมัด งั้นและชอบอะไรล่ะ ชอบเธอยังไงล่ะ อ๋อไม่ใช่ จักรยานน่ะ เหนื่อยจะตาย งั้นก็เอาจักรยานมาปั่นบนรถไฟสิครับ ปั่นไปปั่นมา แค่นี้คุณก็จะปรับตัวเข้ากับที่ที่ไม่ชอบได้แล้ว ชึ่ง อีกสักพักเลยจนกว่าจะถึงสถานีต่อไป นอนหลับก่อนไหม เลยป้ายไหมอะ หลับก็ได้ เหตุผลหนึ่งที่เอาเกมนี้มาเล่นเนี่ยก็คือ เมื่อประมาณปีที่แล้วได้ข่าวว่ามันจะมีภาคใหม่ออกมาด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะรีภาคเก่าก่อนนะ ดักเอาไว้ก่อน เผื่อภาคใหม่มาเราจะได้เล่นไงแบบรู้เรื่อง บรรยากาศเปลี่ยนไป อะ ฮะ สถานีสุดท้าย mogeko mogeko หืม หืม น้องเลยป้ายอย่างเห็นได้ชัด สถานี mogeko ฮะ อะไร ฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิ สถานีนี่มัน เอ๊ะ เอ๊ะ แต่จริงๆข่าวเกมภาคใหม่เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ผมจำได้มันมีตั้งแต่7ปีก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อประมาณปีก่อนเนี่ยมันมีข่าวใหม่แล้วก็เหมือนมี trailer ด้วยนะ ก็มีความหวังเพิ่มขึ้นว่าจะมีภาคใหม่ อ่ะกดจบไม่มีเงินซื้อโอเค เมื่อกี้กดค้นไปแบบไม่ได้อ่านนะครับ ไม่มีพนักงานในสถานีเลยสักคนนึง อย่างกับเป็นสถานีร้างเลย แต่ว่าไม่ ฉันไม่เห็นเคยได้ยินชื่อสถานีนี้มาก่อนเลย อ่ะเอาล่ะ ตอนนี้เนี่ย ฉันว่าฉันจะไปดูทางนี้หน่อย มีป้ายอะไรแปะอยู่ด้วย Make peace with Pokisto <laughs> สร้างความสงบสุขด้วยแฮมนะครับ วัด รู้สึกว่าเกมนี้จะมีอะไรเกี่ยวกับแฮมเยอะนะ ตามคำอธิบายเกมอะแฮมผจญภัย Red Pepper แล้วก็พาสต้าเข้าหากัน ในตอนนี้กำลังรับสมัครสมาชิกใหม่ คุณจะเข้าร่วมกับ Pepper Ritian หรือไม่ โทรมาที่เบอร์ 000 xxx 000 นี่มันกลุ่มบ้าอะไรเนี่ย ฟังดูเหมือนลัทธิประหลาด นะ มีเศษกระดาษอยู่ที่พื้น ต้องคอยชี้นำเหล่าเด็กสาวมัธยม ฟังดูเหมือนตาแก่ที่อยากจะหลอกเด็กไปทำอะไรสักอย่างนะครับ ทุกๆวันที่1จนถึงวันที่31ของทุกๆเดือน คือวันแฮมแห่งชาติ มากินแฮมเพื่อให้โลกสงบสุข ให้จักรวาลนี้สงบสุข เป็นความสงบอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นมันก็ทุกวันเลยไม่ใช่ได้ยังไงเล่า เหมือนเกมเนี่ยจะไปทางกาวนะครับ แต่ตัวละครนี้ค่อนข้างเครียดอยู่ เหมือนน้อง มีเรื่องกังวลอยู่ในใจอ่ะ มีการเซลแฮมครั้งใหญ่ การเซลแฮมครั้งใหญ่ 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 กินเกี๊ยวซ่าได้ไม่อั้น ราคา800 เยนต่อชั่วโมง กินเกี๊ยวซ่าให้เต็มที่ไปเลย What ได้รับแฮม ลัทธิบูชาแฮม อ่ะ มันเหมือนแบบฉากเริ่มต้นเกมผีที่ไปเจอลัทธิอะไรสักอย่างอะนะ No Thai Ham ผมไม่เข้าใจว่าไทยแฮมคืออะไร เข้าใจยากนะเนี่ย ผมเดาได้เลยว่าตัวผมเมื่อ7 ปีที่แล้วแม่งยับไม่ให้ยับแน่นอน <laughs> เรื่องการแปลนะครับ ไม่น่ารอดอะ นกกุ๊กกูไม่ร้อง ดังนั้นแล้วก็เลยฆ่ามัน และเอามันไปย่างสด ทำไมมันป่าเถื่อนได้แบบนั้น ทำไมกัน มาฝึกรับมือกับอัคคีภัยกันเถอะ มาเริ่มวางไฟด้วยกันเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น ก็แค่เอาปืนไฟของตัวเองมา จากนักวางเพลิงระดับโลก มันเหมือนเป็นเหมือนป้ายโฆษณาเลอะเทอะไร้สาระไปทั่วใช่ไหม หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ มันจะหยุดเมื่อไหร่นะ Mogeko Castle 3 กิโลเมตร Mogeko Castle แน่นอน อีก3 กิโลนะครับ ปวดไหล่อย่างนั้นเหรอ หรือว่าปวดหลังล่ะ เราแนะนำแฮม ว้าวว้าวว้าว <laughs> เกี่ยวกาดแล้วน้อง ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่เลย อ๋อ ใคร อุตะ เกมผี เอ๊ะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ คือวันแฮม กินแฮม แฮมอร่อย ไอ้โปสเตอร์แปลกๆพวกนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย แล้วพวกแกชอบแฮมขนาดไหนกันเชียว ฉันว่าอย่าไปสนใจคำพูดพวกนี้เลยดีกว่านะ แต่เขาแปะให้ก็อ่านหน่อยสิ มันมีแผนที่บางอย่างอยู่ หรืออะไรทำนองนั้น แต่ว่าโยนากะอ่านไม่ออก นี่มันภาษาอะไรกันเนี่ย ฉันต้องการเกี๊ยวซ่า คำพูดเขียนไว้ด้วยเลือด ก็คือมีคนทรยศชอบกินเกี๊ยวซ่า แล้วก็ถูกฆ่าสินะ ป่าโมเงโกะ โอเค ไปที่นั่นกัน อ๋อ นี่มันเมืองเผด็จการชัดๆ ใครไม่กินแฮมต้องตาย เปิดมาได้อย่าง อีหยังวะ มากเลย นี่มัน ที่นี่มันแปลกแฮะ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฉันควรจะกลับบ้าน โอ้เสือแพทเทิร์นป๊อปมา แย่แล้ว อ้าว ไม่ใช่เสือนี่ แล้วก็ไม่ใช่แพทเทิร์นป๊อปด้วย หล่อไม่พอ ฮะ นี่มันของเล่นเหรอ
もげげ。
โมเงเงะเงเงะ
もげげ。
โมเงเงะเงเงะฮะ มันพูดได้ด้วย
そらしゃべるもげ。
ใช่ ฉันพูดได้โมเงะเธอสวยจังเลยนะเนี่ย สาวน่ารักอ่ะฮ่าอะไรเนี่ย เด็กสาวมัธยมใช่ไหมโมเงตันน่ะ รักเด็กสาวมัธยมที่สุดเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโมเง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 
みんなー。
นี่ทุกคน โอ้โอมันกองทัพตาลุงในชุดเหลือง
もげげ。
ต้องเป็นตาลุงในชุดมาสคอตแน่ๆโมเงเงโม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 เงเงเงแน่นอน ไม่ โอ้โอ
もげたんと、いいことしよ。
เธอและก็โมเงตัน มาสนุกด้วยกันเถอะแม่สาวน้อย ไม่เป็นไรหรอกนะ พวกเราน่ะ จะอ่อนโยนสำหรับครั้งแรกของเธอ ใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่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 เย้ยน้อง วิ่งแล้วก็อย่าหยุดวิ่ง บอกผมใช่ไหมครับ ได้เลย พี่จะไม่ทำให้น้องผิดหวังทำไมมันวิ่งไม่ออกล่ะ เฮ้ไม่นะ เมื่อกี้ผมกดชิปแล้วมันไม่วิ่งอะครับ กดปุ่มไหน continue เอา มันไม่วิ่งจริง หรือว่ากด shift แล้วมันเดินวะ ผมว่ามัน auto dash <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พี่ทำให้น้องผิดหวังไป2รอบแล้ว นี่ไง มัน auto dash จริงด้วยนะครับ ถ้าผมกด shift มันจะช้าลง มันกลายเป็นเดินนะครับ แต่ว่าถ้าไม่กดมันก็วิ่งฉิวเลย โดยไม่น่ารู้ดีเลยอะ มา แต่ว่าเกมไหนมันก็กด shift วิ่งทั้งนั้นแหละ หยุดรอเขาหน่อยแล้วกัน หยุดหอบ เฮ้ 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 เอ้า ไม่เห็นตามมาเลยอะ หลอกนี่นะ โดย น่าจะเข้าแบบช่วงตัดฉากนะ วิ่งไปต่อเลยแล้วกัน ไม่ตัดฉากด้วยฮะ น่าจะเป็นสคริปต์ถ้างั้น เอามาตัดฉากนี่ว่ะ ผมโดนหลอก แต่ผมแอบคิดว่าบางที อาจจะเป็นจุดประสงค์ของโมเงโกะก็ได้นะครับ ที่มาไล่ต้อนเรา เขาอยากให้เราวิ่งมาที่ปราสาท Mogeko Castle หรือเปล่า เพื่อมาทำอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นไงเป็นคนคิดในแง่ดี แต่จริงๆแล้วมันก็แค่ตาลุงลามกในชุดมาสคอตนั่นแหละ มันไปแล้ว ใช่ไหม นี่มันคือความฝันเหรอ ก่อนหน้านี้ฉันกำลังนั่งรถไฟกลับบ้านไม่ใช่เหรอ ทั้งหมดนั่นมันเป็นแค่ความฝัน ไม่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหรอกนะ เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ย ฉันไม่เข้าใจเลย แต่ว่า ฉันจะเน่าตายอยู่นี่ไม่ได้นะ โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณเลย แต่ว่าถ้าหากฉันเดินกลับไปตามทางเดิมเนี่ย ก็ต้องเจอกับพวกคุณลุงในมาสคอตสีเหลืองอีก ใช่ ไอสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่นะ แมวเหรอ ไม่ พวกมันพูดได้ด้วย แค่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ที่นี่ แล้วก็สัตว์ประหลาดพวกนี้เนี่ย พวกมันพยายามจะจับตัวฉัน ทำไมกันล่ะ มันไล่ตามอะไรอยู่กันแน่ ฉันจะทำยังไงดี แค่ เราต้องใจเย็นก่อนนะ หายใจ อะไรนั่นน่ะ <laughs> เอ็นดูน้องสุดๆ ผมเอ็นดูน้องสุดๆเลยนะ ว้าว ปราสาทหลังใหญ่มาก ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน น้องเห็นด้านบนนั่นไหมครับ หน้าตามันคุ้นๆ <laughs> จริงๆเลย ที่นี่คือที่ไหนกันแน่นะ แล้วดีไซน์มันพิลึกชะมัด มีไฟอยู่ด้านบนด้วย มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นเหรอ ผมไม่เห็นหน้าต่างเลยฮะ เอ เขาจะบอกทางกลับบ้านกับฉันได้ไหมนะ แต่ยังไง ฉันรู้ว่าฉันยืนบื้ออยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ไอ้เจ้าตาลุงในชุดมาสคอตสีเหลืองพวกนั้นอาจจะกลับมาอีกก็ได้ พวกนั้นคงไม่ได้อยู่ข้างในหรอกนะ ฉันว่าฉันน่าจะลองเข้าไปดูหน่อย มันจะไม่อยู่ได้ยังไง ยอดปราสาทก็เป็นหน้าพวกนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้สึกไม่ค่อยดีเลยก็ตาม สัมผัสได้ว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น อะไรแบบนั้นนะ อ๋อ ผมรู้สึกเวลาเรามาเล่นเกมเก่าเนี่ยแบบหมายถึงผมมาเล่นเกมเก่าเนี่ย มุมมองของผมต่อเกมมันก็เปลี่ยนไปจริงๆนะ ผมไม่เห็นจำได้เลยว่าผมเอ็นดูน้องโยนากะนะครับ แต่ตอนนี้เอ็นดูน้องมาก อ่ะเลือด มีบางอย่างอยู่ด้วยล่ะ อ๋อเลือดใครนะ อ้าว คุณลุง อะอ๋ออย่าแหยงอะ ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ แค่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ฉันกำลังฝันร้ายเหรอ เหมือนจะตายแล้ว มันต้องเป็นโมเงโกะตัวหนึ่งที่อยากกินเกี๊ยวซ่าแน่ๆ ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้กันล่ะ มีใครบางคนฆ่ามันเหรอ ใครกันล่ะ ไม่รู้ อาจจะเป็นคุณลุงร้านขายแฮม ลัทธิบูชาแฮมก็ได้ แฮมอีกแล้วเหรอ ได้รับแฮมเพิ่ม จะว่าไปเรา save ได้ตลอดเวลานี่นะ ควรจะ save บ้างนะครับ โอ้โอตกใจ เหมือนเฟอร์เดอร์ข้างนอกมันขยับ คือเกมมันเล่นจอเล็กไง มันมองเห็นเฟอร์เดอร์ข้างนอกนะครับ ก็คือมันได้ไฟล์ save มานั่นแหละ ไอ้สบตากัน แรกพบสบตา มีคนลอยน้ำด้วย <laughs> อีกแล้ว เจ้าน้อย ละทิ้งความหวังทั้งหมด เธอคนที่เข้ามา หา ละทิ้งความหวังทั้งหมด เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ออกนอกลู่นอกทางได้นิดหน่อย รูปปั้นดูเหมือนว่าจะยิ้มอยู่นะ ยิ้มอยู่นั่นแหละ รูปปั้นยิ้ม โมเงตันคือสุดยอด โมเงะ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 ฉันไม่สนอะไรหรอกนะ โมเงะทำให้โมเงะตันโกรธ ฉันจะฉีกลิ้นของเธอออก โมเงะ โอ้ โหดนะเนี่ย เพียงแค่มองมาที่โมเงะตัน ฉันต้องการมากมากกว่านี้อีก เธอดูน่าอร่อยนะ ฮ่า จะว่าไปถ้าโมเงโกะออกมาเนี่ยเราใช้แฮมล่อได้ไหมเรามีไอเทมแฮมอยู่นี่นา เธอมาแล้วเธอมาจริงๆเหรอเนี่ย เธอมาเธอมา วัด มันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่รูปปั้นใช่ไหม จากจุดนี้ไปไม่อาจกลับหลังได้แล้ว เธอแน่ใจเหรอ เธอจำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ จำไม่ได้ครับเคยเล่นตั้งแต่7 ปีแล้วอ่ะ ก็นานอยู่นะ เอ๊ะ เหมือน <laughs> มันเตือนว่าเราอย่าเข้าไปยังไงอย่างนั้น แล้วเราเคยมาที่นี่แล้วเหรอ ยังไม่เจอใครเลยอยู่ดีอะ แล้วก็มีรูปปั้นพิลึกเต็มไปหมดเลย ไหนจะ คนที่ลอยน้ำอยู่อีก มีใครอาศัยอยู่ในปราสาทนี้ไหมเนี่ยฉันรู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้อะ ทางเข้านี่มันนี่คือทางเข้าใช่ไหม โยนากะแง้มประตูหน้าแล้วก็รู้สึกถึงสายลมที่ดูดมาจากข้างใน มันมืดเกินกว่าจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในได้ เข้าไปข้างในไหมรอแป๊บหนึ่งยอมแพ้และหาทางอื่น รอก่อนแล้วกันนะ เซฟก่อนนะครับ แน่นอน ผมจะยอมแพ้และหาทางอื่น ช่างเถอะนะ มันดีเกินกว่าจะเป็นจริงได้ ฉันว่าฉันกำลังถูกล่อลวงให้เข้าไปข้างในนะ รูปปั้นพวกนั้นแล้วก็ผู้คนที่ลอยน้ำอยู่น่ะ ปราสาทนี้มันดูน่าสงสัยไม่ใช่เหรอเนี่ย และ มันต้องเกี่ยวข้องกับตาลุงในชุดมัสคอตสีเหลืองที่ไล่ตามฉันแน่ๆเลยใช่ไหม พอคิดอยากมีเหตุผลทุกอย่างแล้วเนี่ยเราควรจะหนีไป ใช่ ฉันควรที่จะลองอย่างอื่นมากกว่าใช่แล้วน้องหนีไป ฉันแค่จะถอยกลับมาและ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ โอ้ไม่ อ๋อ โดนล้อมอยู่ดีอะ
มองเงี้ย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  เจอตัวเธอแล้วล่ะโยนากะตัน เฮ้ย เธอไม่มีทางหนีจากที่นี่พ้นหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเด็กสาวมัธยมฮ่า โอ้โอ้โอ้ ชักจะเครื่องร้อนแล้วสิโมงเง เอาล่ะพวกนายถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วยนะรอดูกันได้เลยล่ะเพื่อนๆ
ทำไมกัน ทำไมถึงรู้ชื่อฉัน
ฮะ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรพิเศษหรอกนะ มันไม่ยากเกินไปสำหรับโมเงตันที่จะรู้ เพราะว่าพวกเราคือโมเงกอสนะ
โมเงโกะหลายคน โมเงกอสเหรอ
ขอบคุณที่มาที่บ้านของพวกเรานะ เธอเนี่ยคงจะอยากสนุกกับโมเงตันน่าดูเลยสิ ดีใจจังเลยล่ะ
ผมหนีเข้าไปทันไหมเนี่ย
เฮ้ มารีบสนุกกันเลยดีกว่า ฉันน่ะสร้างที่นี่มานานมากๆเลยล่ะ ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้ว ใช่แล้วล่ะ โมเงะ เอาล่ะนะ โยนากะตัน มาเล่นกับพวกเราเถอะนะ
楽しい、楽しい。
มาสนุกด้วยกัน สนุก
しょ、や、も、と、い、と、わ、の、
มันคือความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา ในค่ำคืนที่เปียกชุ่ม ฝันเปียกนั่นเอง
ไม่ อ๋อ
もげげ、もげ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 
มันมีเสียงลุงหัวเราะด้วย
もげもげ
โอ้ Bad End ฝันอันยิ่งใหญ่ ฝันเปียกอันยิ่งใหญ่ด้วย โอ้ก็คือถ้าเข้าไปเลยก็จะไม่เจอ <laughs> ไอ้เมื่อกี้ใช่ไหม นี่มันแก๊งคุณลุงลุมกระทำชำเราเด็กมัธยมอ่ะ นี่มันน่ากลัว แต่ว่าไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ฉันคิดว่าฉันต้องลองดู นี่จะถือเป็นการบุกรุกหรือเปล่านะ เอาล่ะ ตราบใดที่ฉันมีความสุภาพอะนะ ขอประทานโทษค่ะ ชั้นหนึ่ง ยินดีต้อนรับสู่ ปราสาทโมเงโกะ เย่ เหมือนเข้าสู่บทที่หนึ่งเลย อ้าว คุณพี่ชายเหรอ พี่ชาย เดี๋ยวก่อน อย่าทิ้งหนูไว้นะ <laughs> โทษทีนะโยนากะ โทษที ฮะ ให้ตายสิ พี่เนี่ยเดินเร็วเหลือเกินนะ ก็เมื่อมีเรื่องต้องคิดอะนะ เธอก็รู้นี่นะ คิดอีกแล้วเหรอ ใช่ เหมือนว่าพี่เนี่ยหลุดไปอยู่ในห้วงแห่งความคิด แล้วก็มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลยล่ะ นั่นน่าเป็นห่วงจังเลย ไม่เป็นไรนะยังไงซะ พี่ก็มีเธออยู่ข้างๆแล้วนี่นะ อ๋อ นี่จะพูดอะไรกันแน่น่ะ <laughs> พร้อมหรือยังล่ะ ไปไหนกัน ให้ความรู้สึกว่าพี่ชายเราน่าจะหายตัวไปนานมากๆแน่ๆเลย แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณลุงในชุดมาสคอตสีเหลืองนี่ก็ได้นะครับ บางทีพี่ของเราก็อาจจะ
ไปซุกอยู่ในชุดมัดคอตนั้นก็ได้ พี่ชอบเด็กสาวมัธยมใช่ไหมล่ะ ผมรู้นะ
ปราสาทนี่มันอะไรกันเนี่ย แปลกชะมัด หืม อ๋อ เลือดอีกแล้ว <laughs> งานศิลปะนั่นมันบ้าอะไรเนี่ย บ้าบอสิ้นดี ฉันรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เลย แต่ว่าหรือว่านี่มันจะ รอยยิ้มของเด็กสาว เรียบร้อย ฉันถูกขัง
もげげ。
กรีดร้องอยู่ในใจ
มงเงเงสวัสดีจ้า
โอ้ มาเป็นแก๊งอาราเล่อีกแล้วอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ปราสาทโมเงโกะเฮ้ยหน้าแดงด้วยล่ะ
กรีด
สวัสดีตอนเย็นนะ โยนากะที่รัก
ทำไมถึงรู้ชื่อฉันน่ะ
ชื่อของฉันคือโมเงโกะ และฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับเธอ เอาล่ะ มาเล่นกับพวกเราเถอะแบบว่าหมายถึง มาเป็นของเล่นทางอารมณ์ของพวกเราเถอะอารมณ์ทางเพศด้วย
もげげ。
โมเงเง ไม่ งั้นโมเงตันจะขออาสาเป็นคนแรกล่ะนะ ฮะเดี๋ยวก่อน แล้วใครคือคนแรกอะ ฮะ คนแรกต้องเป็นฉันต่างหากล่ะ ฮะพูดอะไรน่ะ ไม่รู้เว้ยไอ้เบื้อก หุบปากนะ fuck you อ๋อ
เอาละตีกันเอง
คิดว่านี่เป็นเรื่องล้อเล่นหรือยังไง ฉันจะฆ่าแก โอ้ใช่เข้ามาเลย
มันหน้าตาเหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้จะแยกเสียงยังไงเนี่ย
ไอ้สวะเอ้ย มาเลย
もげげもげげもげげげげげもげげげげげ。
โอ้ perfect เลย เข้ามา เข้ามาเฮ้ย ไปตายซะ โอ้ใช่ แกนั่นแหละต้องตาย ไอ้ขี้ ไอ้ขี้ โมเงะเงี้ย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  แกอยากตายใช่ไหมไอ้พัง ฉันจะฆ่าแก ฆ่าแก ฆ่าแก ไง ว้าว โมเง
もげげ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 。
มัน
หืมแล้วโยนากะตันหายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว โอ้
ไม่สามารถคีกันก็อย่างนี้แหละ เด็กสาวก็หลุดรอดไปได้ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ไม่อยากจะมาที่นี่เลย ฉันต้องตามหาทางออก ไม่อยากจะอยู่ที่นี่เลยนะครับ มีแฮมอีกแล้วอ่ะ ผมแอบรู้สึกว่ามีใครบางคนทิ้งแฮมไว้ให้เราแบบระหว่างทางให้เราเดินตามนะ เหมือนเรื่องฮันเซลกับเกเทลที่เขาทิ้งเศษขนมปังไว้ตามพื้นอ่ะ เพื่อจะหาทางกลับบ้านใช่ไหม แต่อันนี้เป็นทิ้งแฮมไว้ ก็เป็นว่าสำหรับ Mogeko Castle ใน part แรกก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> โดยรวมก็ผมสนุกนะกับการเล่นเกมนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป น้องโยนากะจะรอดจากตาลุงโมเงโกะหื่นกามพวกนี้ได้ไหม ก็ไว้มาติดตามกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ไปเที่ยวไหนก็เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย